หลายโรครุมเร้าทำตาเกือบบอด ตลกชื่อดังเพื่อนร่วมสาบานกับล้อต๊อก จากไปอย่างสงบ สมพงษ์พงษ์มิตรเป็นนักแสดงแห่งนักแสดง เป็นดาวอีกดวงในใจของใครหลายคน ด้วยบุคลิกอบอุ่นน่ารัก ท่าทางใจดี มีอารมณ์ขัน แค่เห็นหน้าก็ทำให้รู้สึกดีมีความสุขแล้วครับ สมพงษ์เป็นเพื่อนที่ล้อต๊อกรักมากที่สุด ตอนสมพงษ์เสียชีวิตล้อต๊อกล้มป่วย กำลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ทุกคนต้องปิดข่าวการสูญเสียของสมพงษ์ครับ เพราะกลัวอาการของล้อต๊อกจะทรุดหนัก ล้อต๊อกรักสมพงษ์มาก สมพงษ์กับล้อต๊อกเป็นเพื่อนร่วมสาบานกัน ล้อต๊อกเกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สมพงษ์เกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เมื่อตอนที่ล้อต๊อกมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว มีเสียงร่ำลือกันว่า ล้อต๊อกนั้นเป็นคนร่ำรวยน้ำใจคนหนึ่ง เมื่อเพื่อนฝูงตกทุกข์ได้ยากหรือลำบาก ล้อต๊อกก็จะไม่นิ่งดูดายครับ ถ้าช่วยได้ ล้อต๊อกจะรีบช่วยทันที เมื่อครั้งที่สมพงษ์พงษ์มิตรป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับตาที่เกือบจะมองไม่เห็นแล้ว ทำให้งานแสดงลดน้อยลง ทันทีที่ล้อต๊อกทราบข่าว ก็รีบหาหนทางช่วยเหลือทันที ต่อกรณีนี้ สมพงษ์พงษ์มิตรเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไฮคลาส ปีที่ สิบสอง ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ว่า ล้อต๊อกเนี่ยเขาเป็นคนมีน้ำใจมากนะ อย่างเมื่อตอนที่ลุงตาไม่ดีใหม่ๆ เขารู้เข้า เขาก็รีบโทรมาหา ถามว่าเป็นไงมั่ง เห็นหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า ลุงตาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ลุงก็บอกเขาว่า เส้นประสาทเส้นโลหิตในลูกตามันแตก และมันก็มองไม่เห็น ล้อต๊อกเขาก็บอกว่า พรุ่งนี้ให้ไปหาเขา แล้วเขาก็ให้ลุงมาสองหมื่นบาท บอกว่าเพื่อนช่วยนะ และที่สำคัญก็คือมีอะไรก็ให้บอก อย่าเกรงใจเพื่อนนะ เขาเป็นคนอย่างนี้ครับ ล้อต๊อก เขาเป็นคนมีน้ำใจมาก ครั้งหนึ่งสมพงษ์พงษ์มิตร ล้อต๊อก และดอกดินกัญญามาน เคยจับมือกันจัดงานบันเทิงงานหนึ่งขึ้น เพื่อแสดงที่โรงละครแห่งชาติ หาเงินได้มาก้อนใหญ่ พวกเขานำไปซื้อตึกแถวโชคชัยสี่ ตั้งใจจะสร้างสมาคมตลกแห่งประเทศไทยขึ้นมา แต่ท้ายที่สุดในเวลาต่อมา ก็มีอันต้องพับโครงการนี้ไป ด้วยเหตุผลขัดข้องหลายประการ เราต่างผูกพันกับดารานักแสดงโดยเฉพาะนักแสดงตลกอาวุโส ราวกับว่าพวกเขาคือญาติผู้ใหญ่ของเราเลยนะครับ หนังหลายเรื่องถ้ามีสมพงษ์ก็ต้องมีล้อต๊อก มีล้อต๊อกก็ต้องมีสมพงษ์ ขาดคนใดคนหนึ่งไป ความอร่อยของหนังก็ลดลงเป็นครึ่ง ยิ่งเพิ่มชูศรีมีสมมน ราชินีตลกแห่งวงการหนังไทยเข้ามาอีกคน ก็ถือว่าครบเครื่องเรื่องฮาเลยทีเดียว สมพงษ์เป็นตลกรุ่นเก่าและเก๋ามาก เวลาแสดงคู่กับจำรูญหนวดจิ๋ม ซึ่งถือเป็นอีกคู่ที่เข้าขากันดีเหลือเกิน เพราะทั้งคู่ต่างเป็นตลกสุภาพ ตลกธรรมชาติไม่หยาบคาย ตลกยุคนั้นมีความคลาสสิกมากครับ หลายมุก แม้จะดูมีความสองแง่สองง่ามก็จริง แต่จะไม่ใช้คำหยาบคายใดๆเลย มีแต่คำสุภาพ เล่นสมบัติสำนวนแบบมีชั้นเชิงทั้งนั้น ซึ่งสามารถทำให้เราหัวเราะได้อย่างครึกครื้นสบายใจครับ สมพงษ์พงษ์มิตรเคยแสดงร่วมยุคกับพระเอกเก่า อย่างสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ ชนะศรีอุบล ประจวบฤกษ์ยามดี และยุคถัดมาก็มีชยาสุริยัน จนกระทั่งถึงยุคมิตรเพชราในยุคหลังๆ สมพงษ์พงษ์มิตรได้ชื่อว่าเป็นตลกที่แสดงออกทางสีหน้าและท่าทาง มีความตลกแม้ยังไม่ได้แสดงอะไรออกมา แค่เห็นหน้าก็ขำแล้ว ลูกชายคนหนึ่งของสมพงษ์เคยเป็นนักแสดงเด็กรุ่นเดียวกับพีททองเจือ ชูศรี ล้อต๊อก สมพงษ์ ได้ชื่อว่าเป็นสามตลกที่พอได้เล่นด้วยกันแล้ว สนุกและน่าดูน่าชมที่สุดครับ แต่คนทำงานด้วยกันมายาวนาน ย่อมมีเรื่องทะเลาะหรือกระทบกระทั่งกันบ้าง สมพงษ์พงษ์มิตรกับชูศรีมีสมมนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นครับ ครั้งหนึ่ง ทั้งสองเคยมีเรื่องผิดใจกัน ถึงกับเลิกพูดกัน และไม่ยอมแสดงหนังเรื่องเดียวกันอยู่พักหนึ่งครับ ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องอะไรนั้น มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ และสุดท้ายเพื่อนก็คือเพื่อน สมพงษ์กับชูศรีหันกลับมาคืนดีกัน และเล่นหนังร่วมกันอีกครั้ง ในเรื่องบัวหลวง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มิตรชัยบัญชา กับสุทธิสาพัฒนุชนำแสดงครับ สมพงษ์พงษ์มิตร เป็นนักแสดงที่มีผลงานน่าประทับใจ ผ่านการแสดงมาอย่างโชคโชน ให้ความบันเทิงคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปี นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว เขายังรับราชการเป็นตำรวจ สังกัดตำรวจดุริยางค์ฝ่ายสวัสดิการตำรวจที่ปากเกร็ดนนทบุรีอีกด้วย ถือว่าเป็นนักแสดงตลกที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งของวงการ สมพงษ์พงษ์มิตร เป็นชื่อและนามสกุลจริง มีชื่อเล่นว่านก ดาวตลกชื่อดังของไทยคนนี้ เกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเกิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เขามีพี่น้อง สิบสอง คน เป็นชาย สาม หญิง เก้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ตระกูลของสมพงษ์เคยทำหน้าที่เฝ้าพระราชวังมานาน จึงทำให้เขาได้ไปเกิดที่บางปะอิน พออายุได้สักประมาณ สามถึงสี่ ขวบ ครอบครัวจึงได้ย้ายเข้าสู่เมืองหลวงกรุงเทพมหานคร เพื่อมาเรียนหนังสือ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อายุ เจ็ด ขวบ เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนประชาบาลวัดสุทัศน์ จนกระทั่งถึงประถมศึกษาปีที่สาม ได้ออกมาด้วยความชื่นชอบลิเกมาตั้งแต่เด็ก จึงได้หันไปหัดลิเก กับครูบัวที่วัดมหันนภาราม หัดลิเกอยู่ได้เพียงระยะสั้นๆ ก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของแม่ครูหมันเพื่อหัดโขน สมพงษ์ได้หัดโขนอย่างจริงจังเป็นประจำทุกวัน โดยในระยะแรกๆนั้นนะครับ เขาเล่นเป็นตัวหนุมาน ต่อมาเล่นเป็นตัวเสนา ที่วิกลิเกย่านบางลำพู กระทั่งย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม จึงกลับไปแสดงลิเก โดยรับบทเป็นพระเอก สมพงษ์แสดงลิเกอยู่ประมาณห้าปี แล้วเขาก็ได้ไปสมัครรับราชการที่กรมศิลปากร โดยการช่วยฝากตัวของแม่ครูหมัน เพื่อฝึกเป็นนักแสดงโขน แต่อยู่ต่อมาไม่นาน กรมศิลปากรในยุคนั้น มีนโยบายยกเลิกการแสดงโขน จึงทำให้บรรดานักแสดงโขนทั้งหลาย ในสังกัดต้องเปลี่ยนไปหัดเครื่องดนตรีสากลแทน สมพงษ์ไม่ชอบด้านดนตรี จึงได้ลาออกจากราชการ หันกลับไปแสดงลิเกดังเดิม นอกเหนือจากการแสดงลิเกและโขนแล้ว ด้วยความที่เป็นคนตลก ชอบสนุกสนานร่าเริงเฮฮา ตลกโปกฮา จึงได้ไปสมัครเล่นจำอวด กับคณะเอกสิงห์ที่มีดาราจำอวดที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วหลายคนครับ เช่น ก๊กเฮง ทองแถมเขียวแสงใส แสดงเป็นประจำที่โรงละครเฉลิมบุรี ต่อมาได้ไปสมัครเล่นละครเร่กับคณะคุณหนู ตระเวนแสดงตามต่างจังหวัดเป็นเวลานานหลายปี พอเลิกแสดงละครเร่กับคณะคุณหนู สมพงษ์ออกมาตั้งคณะจำอวดกับเพื่อนๆ ชื่อคณะว่าเบญจศิลป์พงษ์มิตร รับงานเล่นทั่วประเทศ ช่วงนี้สมพงษ์กำลังเริ่มมีชื่อเสียงครับ แต่พอสงครามโลกครั้งที่สองอุบัติขึ้น คณะจำอวดนี้จำต้องเลิกรากันไป สมพงษ์ดิ้นรนหาเลี้ยงชีพ ด้วยการทอดปลาท่องโกขายอยู่ระยะหนึ่ง จุมพลปัทมิน นักแสดงรุ่นน้องมาเห็นเข้า เลยชักชวนให้ไปแสดงละครกับคณะลูกไทย ซึ่งมีนักแสดงจำอวดที่มีชื่อเสียงที่นี่หลายคน เช่น จอกดอกจัน ล้อต๊อก เป็นต้น สมพงษ์เป็นทั้งลิเก โขน จำอวด และเล่นละครได้ดี ฝีมือแพรวๆรอบด้าน จึงนอกจากได้เล่นละครกับคณะลูกไทยแล้ว เขายังได้เล่นกับคณะอื่นๆอีกมากมายหลายคณะ เช่นคณะศิวารมณ์ เอกสิงห์ อัศวินการละครเป็นต้น ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเขามารับบทเป็นนายอ่อน ในละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ของอัศวินการละคร เขาก็เล่นได้ดีเป็นพิเศษครับ เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของทุกคน และด้วยความที่เขามีส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จึงได้รับฉายาว่าตัวเล็กเสียงดัง ละครพันท้ายนรสิงห์โด่งดังจนต้องได้นำมาสร้างเป็นหนัง ซึ่งสมพงษ์ได้ร่วมแสดงด้วย ทำให้เขาก้าวเข้าสู่วงการหนังไทยอย่างเต็มตัว นับแต่บัดนั้น สมพงษ์พงษ์มิตรเคยรับใช้ชาติเป็นทหาร สังกัดกองดุริยางค์ทหารบก ในยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยาวนานถึงสิบปี ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประเทศไทยประสบภัยจากการคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ สมพงษ์ก็ได้สมัครเข้ารับราชการในกองดุริยางค์ตำรวจ ทำหน้าที่เป็นโฆษกและนักแสดงเพื่อกล่อมขวัญและให้ความบันเทิงแก่บรรดาตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ สมพงษ์พงษ์มิตรมีโอกาสแสดงละครและจำอวดถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรที่พระราชวังไกลกังวลหัวหินถึงสามครั้งด้วยกัน ครั้งหนึ่งสมพงษ์เคยจับมือกันกับดอกดินกัญญามานและล้อต๊อกตั้งคณะละครของตัวเองขึ้นมาชื่อคณะเทพไทยออกตระเวนเล่นในยุคละครใหญ่หรือละครเวทีรุ่งเรืองคือยุคที่ญี่ปุ่นบุกไทยนั่นเองโดยทั้งสามคนนะครับได้จุดธูปสาบานว่าจะไม่ทิ้งไม่โกงกันที่วัดพระแก้ว หลังเป็นตำรวจนานถึงสิบปีเขาได้ลาออกมาประกอบอาชีพนักแสดงอย่างเต็มที่รับงานแสดงทั้งละครเวทีละครโทรทัศน์และหนังซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักได้รับบทเป็นตัวตลกตัวตามพระหรือตัวตามนางครับ ในยุคหนัง สิบหก มิลลิเมตรหรือยุคมิตรเพชราสมพงษ์เป็นดาวตลกอีกคนที่มีงานแสดงมากมายเลยทีเดียวปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เคยกำกับหนังเรื่องว่าวน้อยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กำกับเรื่องทหารอากาศขาดรักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละคร สมพงษ์พงษ์มิตรมีโรคประจำตัวหลายโรครุมเร้าทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงหัวใจและสายตาจนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมพงษ์พงษ์มิตรได้จากพวกเราไปด้วยวัย แปดสิบสอง ปี หกเก้า Stories ขอแสดงคารวะตาลัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ สมพงษ์พงษ์มิตรชื่อนี้คือตำนาน